TikTok ออกกฎใหม่ครับสำหรับใครที่แบบว่าชอบซื้อยอดไลค์ปลอม ยอดกดติดตามปลอมระวังดีๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย TikTok เขาเข้มงวดมากๆนะครับ ระวังได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ TikTok ตรวจเจอเนี่ยการที่กระทำแบบนี้เนี่ยคุณจะถูก TikTok แบนช่องได้ ตามมาตามกลับใจมาใจกลับแลกผู้ติดตามกันเนี่ย TikTok เขาจะมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณทำขึ้นแบบปลอมๆ เพราะฉะนั้นครับคุณจะไม่มีสิทธิ์นะนำคลิปวิดีโอของตัวเองเนี่ยเพื่อให้ TikTok เขาดันได้ นั่นแปลว่าตอนนี้เราทำไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังทำอยู่ขอให้เลิกนะ แล้วนำช่องของตัวเองนำคลิปนำคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ยมุ่งเน้นไปที่คอนเทนต์ให้มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายจะดีกว่า แล้วเมื่อมีคนชอบจะมีคนติดตามไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่คลิปวิดีโอเราดีเองแล้วเนี่ยผู้ติดตามที่แท้จริง หรือลูกค้าที่แท้จริงจะมาตามและมาซื้อสินค้านั่นเอง เพราะฉะนั้นครับความรู้ดีๆแบบนี้เพื่อหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์ repost เพิ่มในรายการโปรด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ